ครับสวัสดีครับพบครูเป่าอีกแล้วนะครับในเพลงดอกฟ้าอันนี้จะเป็น part ที่2นะครับผมก็ part นี้ก็จะเล่นไปกับเพลงนะครับถ้าอยากรู้สัดส่วนในการเล่นหรือว่าต้องฝึกอะไรเนี่ยแนะนำว่าดูใน part ที่1ก่อนนะครับแล้วก็ผมเล่นอยู่ในคีย์ D นะครับแต่ว่าจริงๆเพลงมันคือคีย์ E นะครับแต่ผมต้องใช้ capo หนีบนะครับใน fret ที่2เพื่อให้เล่นลูกเล่นของ intro มันได้นะครับ ก็สอนไว้ใน part ที่1ด้วยนะว่าเล่นยังไงนะครับ intro ตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเพลงนี้ก็กำลังมาแรงเนาะพอเล่นเป็นคีย์ D อันนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ pattern ที่ใช้ก็เป็นลง ลงขึ้นลง เดี๋ยวอาจจะตะคุบไปนิดนึงนะครับตอน intro เนี่ย
ฉันแค่คนธรรมดา รู้ดีว่าต้องทำใจ ดอกฟ้าที่เคยกอดไว้ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา ไม่มีอีกแล้ว
ก็ใช้ pattern ดีดได้เลยนะครับ
เกือบจะฝืนความจริง เกือบจะไขว่คว้า โอ้โห เพราะดินมันก็คือดิน แม้ใจจะหวังไปไกล จะยื้อให้ตายแค่ไหนสายลมก็คงไม่หวน
ไปดีเธอนะ วันดี วันนี้
เธอเจอ คนที่คู่ควร
ก็ดีอีกห้องหนึ่งนะครับ
ดอกฟ้าแค่นอนลงดิน
B minor จะไม่จับทาบก็ได้นะครับ
บินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรักก็จนปัญญา หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงคนตน ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทั้งน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยลอยลงมา ให้ฉันรักเธอ ทุกคืนที่ยืนมองดาว ทุกคราวจะภาวนา ให้ดาวและเดือนบนฟ้าคุ้มครองนำพาเธอไป ไปมีชีวิตดีๆมีความรักดีๆ ตามที่ตั้งใจ โอ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรักก็จนปัญญา หมดเวลาเสียที
กลับมาซ้ำคอรัสนะครับ
เพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้ม ลงมา ให้ฉันรักเธอ
อันนี้ไปท่อนบิดนะครับ E minor
ความรัก มันจะ ในใจ แม้ นานเท่าไร ความ รักมันจะอยู่ ต่อไปแม้ จนวันตาย โอ้ ดอกฟ้าแค่น้อง
กลับมาฮุกนะครับ
สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรักก็จนปัญญา หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้ม ลงมา ให้ฉันรักเธอ ขอบใจที่โน้มลงมา มันคงถึง เวลา ขอให้โชค ดี
ประมาณนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับเพลงช้าๆซึ้งๆที่กำลังมาแรงนะครับแล้วก็พอมันอยู่ในคีย์ D เนี่ยผมว่าเล่นไม่ยากมากนะแต่ว่าพออยู่ในคีย์ E เนี่ยจะยากนิดนึงนะครับแล้วก็คิดว่า intro เนี่ยเขาตั้งใจทำมาหนีบคาโป้เนาะเพราะว่าอาจจะมีกีตาร์2ตัวอะไรเงี้ยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าไอ้ลูกเล่นอันนี้นะครับถ้าเป็นคีย์ E เนี่ยจะเล่นยากนิดนึง โอเคครับลองไปฝึกกันดูนะครับก็ยังไงสำหรับช่วงนี้ก็สอนในเพลงที่มาแรงนะครับหลายๆเพลงแล้วก็มีคอมเมนต์มีอะไรยังไงก็ติชมไว้ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ